สวัสดียามเช้านะคะ วันนี้ก็เป็นเช้าของวันพฤหัสบดีที่ วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย <laughs> แอดลืมวันนะคะ น่าจะเป็นวันที่สิบเก้าเนาะ แอดมึน ถ้าผิดวันก็ขอโทษด้วยนะคะ เป็นวันพฤหัสบดีนะคะ ก็ ขอให้ดีทุกอย่างนะคะ ก็เช้าวันนี้ก็มาปั่นไปกับแอดศรัญญานะคะ ตอนนี้แอดก็เริ่มมาแล้วนะคะ จะออกสตาร์ทนะคะ นี่หน้าบ้านคุณยายนะคะ ก็จะมาเล่นกับน้องหมานะคะ พอดีน้องหมา <laughs> น้องหมาหลับค่ะ จะมาเล่นกับน้องโกบี้นะคะ สุนัข แสนรู้ลูกโกลเด้นนะคะ น่ารักมากเลย แต่น้องหลับนะคะ เพราะว่าน้องตื่นตั้งแต่ตีห้า แอดก็จะปั่นพาชมธรรมชาตินะคะ วันนี้ ก็ไปดูที่แนวต้นตาลกันก่อนเลยนะคะ วันนี้บรรยากาศดีมากเลยค่ะ สดชื่นรื่นฤทัยนะคะ บรรยากาศ ลดลงนะคะ วันนี้เหลืออยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด องศานะคะ ขนแขน stand up นะคะ เพราะว่าแอดไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาว ไม่คิดว่าจะหนาวนะคะ เพราะเราอยู่แต่ในในบ้านนะคะ เอ่อ บ้านแอดมันเป็น <laughs> ติดกระจก พออยู่แต่ในห้องในในบ้านเนาะ มันก็ไม่รู้ว่าอากาศข้างนอกเป็นยังไงนะ เพราะว่าดูอากาศในบ้านมันก็ปกตินะ แต่ว่าพอเปิดออกมาอุ๊ยตาย เพราะว่าเช้ามาแอดจะวัดอุณหภูมิ ตอนเช้านะคะ ที่หน้าบ้านทุกวันนะคะ ก็วันนี้อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด องศานะคะ ลดมาประมาณสามเนาะ เมื่อวานยัง ยี่สิบสี่ อยู่เลย ก็ดีนะคะ แต่ว่าแอดว่า มันก็โอเคเนาะ อากาศเย็นสบายนะคะ อุณหภูมิแบบ กำลัง เย็นสบายดีนะคะ เดี๋ยวสายๆมันก็ร้อนแล้วล่ะค่ะ เพราะว่า หน้าอากาศหน้าหนาวมันก็จะอย่างเงี้ยนะคะ ดอกไม้จะสวยนะคะ เบ่งบาน แต่ว่าเดี๋ยวพอสายๆก็ร้อนละ ประมาณเก้าโมง เก้าโมงสิบโมงเนาะ โอ้ยแอดจะมีปัญหากับแมสของตัวเองมากเลยค่ะ เป็นคนใส่แมส มันหลุด เพราะทำอะไรไม่รู้ หน้ามันเล็กหรือไง แอดก็ออกจะหน้าบานกระลึงชึงแล้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวกันนะคะ จะต้องมาหยุดแบบปรับแมสให้ดี เอาตรงไหนนี่ ตรงมุมบ้านหลังนี้ก็ได้ไหม ฮะ ขอทางแมสหน่อยค่ะ นี่นะคะ พระอาทิตย์ขึ้นจ้าเลยนะคะ วันนี้นะ ต้นไม้ช่วงนี้ต้นไม้มันจะสวยงามนะคะ หน้าหนาวเนาะ ไหนก็สวยงาม บรรยากาศ ขอปรับ แมสหน่อย ทำไมแมสเรามันแบบ ใส่แบบไม่เหมือนคนอื่นเขาเนาะ ไม่แบบมันไอ้นี่อ่ะ หน้ามันไม่อยู่ เดี๋ยวนะคะ ที่ต้องแบบพันข้างหู พันเชือกยางอะไรเนี่ย ที่หูอ่ะ <laughs> อีกทบหนึ่ง แน่น โอเคจ้ะ ลูกๆเขาก็ เอาแมสมาให้เนาะ ซื้อมาให้ การมานะคะ แล้วก็ใส่นะคะ คือวันละสีนะคะ วันนี้วันพฤหัสนะคะ แอดก็ใส่เสื้อสีส้ม <laughs> แล้วก็แมสก็ต้องเป็นสีเดียวกับวันนะคะ คือสีส้มนะคะ <laughs> โอ้เย็นนะคะ พอพอลมมา มีลมค่ะ มีลม เย็นเยือกนะคะ เย็นเยือกค่ะ ตอนแรกแอดว่ามันเย็นสบายนะคะ ถึงช่วงบ้านแอดแบบว่ามันหนาแน่นเนาะ แต่พอช่วงท้ายๆบ้านเนี่ย <laughs> ขนแขน stand up ค่ะ ขนแขน stand up ไปทางไหนดีเรา ไปทางไหนดี ไปทางไหนดี วันนี้แอดไปทางไหนดีเนาะ เดี๋ยวก่อนนะคะ เราจะไปเลาะ บ้านเดี่ยวอีกทิศหนึ่งดีไหม เดี๋ยววิ่งวนออกก่อน ถ้าเลาะไปบ้านเดี่ยวแอดจะต้องออกทางไหนดี เดี๋ยว ไปบ้านเดี่ยวอีกมุมหนึ่งนะคะ มุมหนึ่งอีกมุมหนึ่ง ออกไหนดีเนาะ นี่ท้ายหมู่บ้าน ไปวนบ้านเดี่ยวทิศตะวันตกดูบ้างนะคะ แต่แบบแอดเบื่อแบบ บ้านเดี่ยวตรง ทางนู้นแบบเขาเลี้ยงหมาเยอะ หมาเยอะ เลี้ยงหมาเยอะมาก มีรถนะคะรถมา ก็ต้องเบาๆไปค่อยๆก่อน เบี่ยงมอเตอร์ไซค์ นะคะ โอ้พระอาทิตย์ขึ้น แจ่มจ้าจรัสนะคะทอแสง นี่ก็เป็นทางออกไปข้างนอกนะคะ นอกรั้วของหมู่บ้านไปแล้วนะคะก็จะเป็นชาวบ้านนะคะเป็นบ้านของชาวบ้าน นี่ก็วนกลับนะคะ เพราะว่าเขาจะมีเป็นแบบ แค่ประตูรั้วเล็กๆนะคะเปิดออกแค่มอเตอร์ไซค์กับ เอ่อ จักรยานวิ่งผ่าน แล้วก็จะปิด แค่สามทุ่ม เพราะว่ากันคนนอกเนาะ กันคนนอก เข้าออกบางทีช่วงกลางคืนดึกๆก็ จะมีสายตรวจนะคะ ก็วิ่งมาเนาะตรวจ ตรวจดูแล ความเรียบร้อยนะคะ ของหมู่บ้าน ทีก็ไม่รู้แบบไล่กวดพวกใครกันมาเนาะ เขาก็จะถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์อ่ะเขาก็จะหนีออกทางแบบ ด้านอันนี้ได้นะคะ หนีออกทางด้านหลัง เขาก็เลยแบบ ให้ปิดนะคะ ให้ปิด ให้ปิดช่วงเวลา หลังสามทุ่มไปนะคะก็ให้ปิดแล้วไปค่ะ สดชื่นมากเลย อันนี้อากาศหนาวเย็นนะ เย็นกว่าปกตินะคะอุณหภูมิ โอ้ยบ้านนี้มะม่วงดกมากเลยค่ะ อันนี้จะมีแนวต้นตาล มะม่วงดกนะคะบ้านนี้บ้านนี้ ว้าวว้าวว้าว ดกมากเลยค่ะ โอ้ ก็ รถมานะคะ จะมีต้นไม้นะคะแทงปั๊บ แล้วก็ ส่องนะคะตรงไหน ส่องข้างทางที่แบบ มันดูสวยงามแอดก็จะส่องไปนะคะ ถ้าไม่มีก็ ปั่นตรงๆนะคะ ไหนที่มีแนวต้นไม้ต้นตาลอะไรอย่างเงี้ย มันก็แบบ สดชื่นนะคะ ถึงแยกทางที่จะออกแล้ว แต่จะปั่นไปทางด้านหลังหมู่บ้านนะคะ ไปท้ายๆหมู่บ้านมั่งไปไปอีกฟากหนึ่งนะคะ ตรงนี้ที่แอดมาเป็นฟากทิศเหนือนะคะ แต่ก็ จะปั่นพาไปทาง ฝั่งทิศใต้บ้างนะคะ ใต้เมื่อกี้แอดออกจากบ้านก็ไปทิศตะวันออก เพื่อที่จะแบบไปดูพระอาทิตย์ขึ้นนะคะแล้วก็ปั่นย้อนเข้ามาทิศเหนือ วนมาทิศเหนือตอนนี้แอดก็จะปั่น ออกข้ามฟากไป ทิศใต้นะคะ <laughs> หอบค่ะหอบ หอบนะคะพูดไปปั่นไป แอดก็ หอบค่ะ ตอนนี้ โอ้แดดแรงมากเลยนะคะวันนี้ นี่เป็นบ้านของผู้ใหญ่บ้านคนเดิมนะคะ เป็นแม่ บ้านพ่อแม่เดิมของน้องซินดี้นะจ๊ะ ท่านเป็นผู้ใหญ่คนเก่า ก็ ท่านลาออกมาลงสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกอบจนะคะอบจหรืออบตนะ สมาชิกอบต แต่แบบ ไม่ติดนะคะ ก็เลยแบบ หลุดจากผู้ใหญ่ไปแล้วก็มีผู้ใหญ่คนใหม่มา เดี๋ยวแอดดูก่อนนะคะว่ามีรถไหม แอดจะข้ามฟากไป ฟากฝั่งนู้นแล้วนะคะ โอเคค่ะ ข้ามซอยมาแล้ว เข้ามาทิศ ใต้ของหมู่บ้านแล้วนะคะตรงนี้ อ๋อด้านนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านเป็นทาวน์เฮาส์นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทาวน์เฮาส์ตอนนี้คนก็แบบ เริ่มออกไปทำงานกันแล้วนะคะ ก็ เงียบๆนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศของปีใหม่ก็ยังมีอยู่นะคะสวยงามนะคะ โอเค ก็ไปกันจ้ะ ไปจะพาไปดูแนวต้นตาลนะคะ แนวต้นตาล เพราะว่า นี่เราก็มาดูนะคะ ชมแนวต้นตาลกันนะคะ เมื่อก่อนตรงด้านนี้นะคะถ้าเป็นช่วง ปีอะไรนะ ห้าสี่ปีห้าสี่นะคะช่วงตอนนั้นน้ำท่วมเนาะ น้ำท่วมหนัก เขาก็เปิดนะคะเปิดช่องเปิดไหลช่องอยู่นะคะ เนี่ยแหละทิศนี้เลยค่ะเพราะว่าทิศนี้จะติดกับทุ่งนาแล้วก็ จะออกขึ้นแบบ ถนนใหญ่ ขึ้นถนนใหญ่ไป ไปตัวเมืองนะคะไปตัวเมืองได้แอดมาเจอซอยตันค่ะแอดลืมอีกแล้ว ก็ ก็จะมีเรือเข้ามารับส่งนะคะ คนในหมู่บ้านนะคะเพื่อที่จะเข้าตัวเมืองหรือจะไปซื้อของที่โลตัสนะคะเพราะว่าในนี้มันจะเป็นแอ่งกระทะนะคะน้ำจะท่วมสูงมาก ในบ้านแอด ที่โซนอาคารพาณิชย์นะ สูงอยู่ที่ ครึ่งตัวนะคะ <laughs> ครึ่งตัวแต่หน้าหมู่บ้านนะคะมิดหัวค่ะเพราะว่าหน้าหมู่บ้านมันจะเป็นอ่าวเป็นแอ่งนะคะ และแอดก็ไปอยู่บ้านนะคะไปอยู่บ้านเกือบสองเดือนเนาะตอนนั้นรู้สึกมันท่วม ช่วงแอดขายอาหารเจอยู่ตอนนั้นอะ ช่วงนั้นอะ นั่นแหละพอน้ำท่วมนะโหอุปกรณ์หายหมด <laughs> ขายอาหารใส่บาตรตอนเช้าเพราะว่าออกจากงานมาก็ มาทำเทิมช่วยทำนู่นทำนี่หลายอย่างนะคะ หลังมาก็ มาขายอาหารตอนเช้า พอต่อมาก็น้ำท่วมพัดพาอุปกรณ์ พวกอะไรทำมาหากินหายไปหมด <laughs> แล้วก็ ทำตู้บุญเติมนะคะ รู้สึกจะเอารถไปเข้าเนาะ รถไปเข้าแนนมา สามแสนห้า ก็ เอามาลงทุนทำกิจการตู้บุญเติมอยู่ระยะหนึ่งแล้วค่ะ ทำอะไรมันก็เหนื่อย ถ้าเราแบบ ไม่ได้ทำเอง ไม่ได้ดูเองนะคะ ก็ มี เรื่องเงินเรื่องทองเนาะ ก็พูดไปก็ไอ้นี่ไม่พูดถึงดีกว่า ก็คือมัน ไม่โอเค อ๋อไม่มีคนช่วยเนาะ ลูกเขาก็มีงานมีอะไรทำกัน แล้วตอนนั้นลูกชายคนเล็กก็ไปต่างประเทศ คนโตก็ไปรับราชการทหารนะคะ อยู่ต่างจังหวัด เขาก็ไม่ได้ช่วยงานอะไรเราได้แล้ว ก็ จ้างเขามันก็ เงินหายบ่อย มากเลย <laughs> ไม่ไหว แล้วก็ ปิดกิจการนะคะ แอดก็มาค้าขาย ก็ขายเสื้อผ้า แรกก็เปิดขายหน้าบ้าน อ๋อ ลืมไปนะคะ ข้ามขั้นตอน แอดมาขาย gift shop เพราะว่าแอดเอาพวกเสื้อผ้าของใช้ที่แอดเคยทำงานอะ ชุดอะไร แบบมันเยอะเนาะ กระโปรงกระเป๋านาฬิกา ลูกน้องซื้อให้อ่ะ เยอะมาก แอดก็ เอามาขายหน้าบ้านนะคะ เป็นเงินหมื่นเจ็ด แล้วก็ไปตลาดสำเพ็งนะคะ ก็ไปซื้อของแบบพวก gift shop พวกอะไรแบบหลายๆอย่างอะ เอามาขาย ก็นั่นแหละ ก็ขายพวก gift shop พวกอะไรนิดๆหน่อยๆพอต่อๆมาก็ ไปซื้อของที่ ตลาดอะไรนะ ตลาดอะไรอรัญอรัญนะอรัญอรัญยิกปะ ที่ปราจีนบุรีนะคะ เป็นพวกกระเป๋า ก๊อปแบรนด์อะไรพวกนี้ค่ะ หลายๆอย่างแล้วก็พวกเสื้อผ้ามาขายรวมๆกันนะ ระยะหนึ่งแล้วต่อมาก็มาขายแบบ ของออนไลน์เสื้อผ้าเนาะเขาขายเสื้อผ้าแขวนขายหน้าบ้านด้วยขายออนไลน์ด้วยนะคะ ก็จนมามามีโควิดแล้วเนาะ โควิดมันก็แบบ ระบาดอะไรก็เงียบผู้คนก็แบบเขาก็ไม่ค่อยใช้จ่ายอะไรกันนะของใช้อะไรที่ฟุ่มเฟือยแบบ ก็ไม่ค่อยขายไม่ค่อยดีเนาะมันเงียบแล้วก็เราก็ไปหาซื้อของยากลำบาก แฟนก็แบบ เขาก็ทำงาน ไม่ว่างพาไปลูกเขาก็ทำงานเนาะ แล้วก็ต้องรักษาอาชีพประจำไว้ก่อนเลยก็เลยแบบ แฟนก็เลยแบบเนี่ยไม่ได้ให้ทำงานเนาะ ก็อยู่บ้าน ไปไปมามาดูแลแม่มั่งผัดกับน้องนะคะ อ๋อ ตอนนี้ก็เลยแบบอยู่ว่างๆเนาะ ก็เลยแบบมา เป็นแอดมินช่องให้ช่องนู้นช่องนี้ จนแบบ เขาก็เลยเออ หรือเราจะเปิด ทำช่องของเราเองเนาะ เนาะ เปิดทำช่องของเราเองเผื่อในอนาคตนะคะ จะได้แบบช่วยแฟน ทำงานมีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะแฟนจะได้ไม่เหนื่อยตอนนี้แฟนก็ทำงานสองที่ทำงานที่ประจำด้วยแล้วก็ ต้องพอเลิกจากที่งานที่ประจำถ้าไม่มีโอไม่มีอะไรก็ ไปทำงานที่โรงแรมนะคะ จาก จากบ้าน แอดก็ทำที่หลักอยู่ที่เขาเรียกอะไรนะ แถวราชพฤกษ์ เราก็ไปต่องานที่นู่นสุขุมวิทเนี่ยก็ใช้รถสองคัน <laughs> รถติดนะนะคะไปสุขุมวิทก็ต้อง ไปนู่นอ่ะ เอามอเตอร์ไซค์ไปเพราะว่ามัน โอ้โหรถติดมากย่านนั้น แต่เวลาเราจะไปไหนทีก็เอารถเก๋งไปถ้าไปไกลกลับบ้านกลับอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือจะไปเที่ยว แฟนก็เหนื่อยไม่ค่อยได้พักผ่อนไม่ค่อยมีเวลานะคะ วันหยุดทีเราก็แบบไม่อยากกวนให้เขาไป พาไปไหนเท่าไหร่เพราะว่าเขาก็แบบ ไม่ได้พักผ่อนเนาะ เรากลัวแบบสุขภาพจะไม่ดี เราก็ ช่วยอะไรได้เราก็อยากช่วยนะคะอยากมีอะไรที่แบบมีรายได้เพิ่มขึ้นมานะคะ ตอนนี้โอ้ย แอดก็ ปั่นมาได้ถึงหน้าหมู่บ้านแล้วนะคะตอนนี้ ถึงทางแยกแล้วก็เป็นเวลาสมควรแล้วนะคะแบบ เวลาเยอะนะ แอดก็ขอแบบ จบไลฟ์นะคะปั่นจักรยานออกกำลังกายนะคะ เช้านี้นะคะ ที่หมู่บ้านกฤษณานะคะไว้เพียงแค่นี้นะคะบ๊ายบายจ้า